Baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely.
เอาอันนี้ก็ได้ลูก เดี๋ยววันนี้นะคะ ลีนากับลิคุมีงาน กีฬาสีค่ะ วันก็เดี๋ยวว่าวันอาทิตย์แต่ก็ต้องไปโรงเรียนนะคะ
Running from myself those days. Always breathless, search for something safe.
ไล ลา
And then I smashed into that golden face.
ไลลา
And for the first time,
มาเหรอคะลูก
I don't run away.
ไลล่าอยู่ไหนเอ่
We danced together till we got it right.
ย น้ำเหรอลูกเดี๋ยวมาทำให้
Ups and downs through many days and nights. You appeared.
โอ้ มาม่าไม่ได้มาดูแป๊บเดียวพวกหนูทำอะไรกัน โอ้โห <laughs> ทำไมมันดูสกปรกอย่างเงี้ยลูก โอ้โห เด็กซนน่ะ แล้วจะเข้าบ้านยังไงเนี่ย <laughs> นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวมาม่าตามไปดูนะ ตอนประมาณคุจิ9โมง พวกหนูไปเตรียมตัว
As long as I got you, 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 you. As long as I got you.
บ๊าย บาย
We faced the dark like if we weren't scared. Close to each other.
ส่วนเลโอนี่เดี๋ยวต้องไปเข้าเมืองนาโกย่านะคะ ไปโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ ที่ไปแคมป์ออสเตรเลียมาค่ะ วันนี้เขามีแบบว่านัดกันให้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเลโอไปคนเดียว เพราะว่าเดี๋ยวบีต้องไป งานกีฬาสีริคุรินะ ส่วนป้าป่ารอช่างสักคนหนึ่งฉันไม่รู้มาที่บ้านค่ะ เลโอเลยฉายเดี่ยวขึ้นรถไฟคนเดียวครั้งแรก จะไหวไหมอ่ะ นั่งไปไกลด้วย2ต่อ เดี๋ยวมาม่าเอาเงินให้แล้วหนูไปกินข้าวเอง โอเค ที่ไหนก็ได้ หนูสั่งเขาเป็นหรือเปล่า เป็นเนาะ
で、
โอเค โอเค
Rengokuじゃないの。
อ๋อ ก็ให้ไป 5,000 เยนนะคะ ค่ารถเนี่ยประมาณ มันต้องต่อ2ต่อ ค่ารถสักประมาณ 800 เยน ไปกลับ 1,600 เยน กินข้าวอีก 1,000 กว่าเยน แต่เดี๋ยวเรโอสั่งเยอะ เผื่อไปร้านแบบร้านแพงหรือเปล่า <laughs> อย่าไปร้านแพงมากนะ เดี๋ยวเงินไม่พอนะ
うん。
แต่ไม่ค่อยห่วงเพราะเลโออ่ะเก่งอยู่แล้ว เรื่องขึ้นรถไฟ
As long as I got you, I'm done with embrace. I'm done with ache.
หนูต้องซื้อตั๋วไปคานายาม่านะลูก ซื้อเป็นไหม เท่าไหร่ใส่เงินเข้าไปให้ถูก มาม่าต้องขึ้นไปด้วยเปล่า ขึ้นไปส่งเปล่า เอาให้เลือกให้เลือก ขึ้นไปเองก็ได้แหละไม่เป็นไรหรอกมาว่าหนูทำได้ โทรศัพท์มานะ โทรศัพท์อยู่ไหน โอเค แล้วก็บอกมาตลอดทางว่าหนูถึงไหนแล้ว ขึ้นรถไฟก็บอกมานะ โอ้ เลโอเดินทางครั้งแรกคนเดียวนะ <laughs> ไหวไหมอ่ะ แต่เลโอเก่ง ไปได้ แล้วแบบเดี๋ยวเราค่อยมารับเลโอนะคะ ตอนกลับมาแล้ว เดี๋ยวต้องให้แบบถามเป็นระยะระยะว่าถึงไหนแล้วขึ้นรถไฟถูกไหม ทีนี้บีก็กลับมาบ้านแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนต่อเลยค่ะ เดี๋ยวปั่นจักรยานไปนะคะวันนี้ จะไม่ทันละเร็วรีบไปเลย ไม่ได้มาโรงเรียนนานนะ เพิ่งเห็นว่าถนนตรงนี้เขาแบบ ปูพื้นใหม่นะคะ ปูถนนใหม่หมดเลย เรียบสวยเชียว มาถึงโรงเรียนละ ก็จะแบบ ลงพวกแบบบรรยากาศในโรงเรียนหรืออะไรไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไว้มาเล่าให้ฟังนะคะว่ากีฬาสีของโรงเรียนริคุรินะเป็นยังไงค่ะ
We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights.
ก็ดูของป
You
.4 กับป .2 จบแล้วนะคะ กลับบ้าน นะ
And at the same time, I realized, oh baby, when you hold me, I
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆเขากลับมาตอนเที่ยงนะคะ ส่วนเลโอนี่ก็ถึงที่โรงเรียนภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวออกไปทิ้งขยะกับป้าๆก่อนนะคะ สรุปว่าเขาปิดนะคะที่ทิ้งขยะ คือจำวันผิด นึกว่าวันนี้วันจันทร์แล้ว เพราะริคุกับรินะไปโรงเรียนน่ะ เขาเปิดเฉพาะวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ อ๋อ ก็ที่ทิ้งขยะเขาไม่เปิดนะคะ เราก็มาที่ โฮมเซ็นเตอร์ค่ะ มาปั๊บมาเขาว่ามาซื้อของนะคะ
I'm by your side.
อ๋อ มาซื้อตัวสายยางค่ะ ที่บ้านพังนะคะ ตัวรดน้ำต้นไม้ แต่ป้าป่าว่าไม่มีแบบที่ชอบนะคะ เป็นแบบจะให้กดแล้วมันก็จะแบบม้วนตัวเองอะค่ะ หมุนกลับมาเอง ไม่มีอะ ก็เลยยังไม่ซื้อ โฮมเซ็นเตอร์นี่เรียกว่าเป็นที่ประจำของป่าเลยนะ เอะอะก็ไปแต่โฮมเซ็นเตอร์นะคะ อันนี้เสื่อตาตามินะคะ มาดูที่แขวนนะคะ ไม่รู้เอาไปแขวนอะไร อันนี้เป็นพวกอาหารที่แบบว่าเก็บไว้ได้นานๆนะคะ 5 ปีอะไรเงี้ย เพราะว่าเอาไว้เกิดแบบเวลาเกิดแผ่นดินไหวภัยพิบัติต่างๆ เราก็จะได้มีอาหารกินนะคะ หรือไม่ก็พวกน้ำแบบเนี้ยค่ะ น้ำแบบเก็บไว้ได้นานๆ ต่างกับน้ำทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบพวกข้าวที่แบบแค่เอาน้ำเปล่าธรรมดาเลยเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปก็สุกกินได้เลย อันนี้ไฟแบบที่บ้านเราใช้นะคะ ไฟคล้องคอ ค่ะ แล้วเหรอ เด็กๆกลับมาบ้านแล้วนะคะ ส่วนบีกับป้าป่าจะออกไปซื้อของนะคะ เด็กเขาไม่ไปนะ เพื่อนมาบ้าน
Baby, baby, as long as you want me to, I'm done with the race. As long as I got you, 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 you,
มาซื้อของกันที่อีออนนะคะ
as I got you.
ก่อนอื่นนะคะ เอากางเกงป้าป่ามาตัดขาก่อนค่ะ
When you hold me, I rather lose my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Though nothing in the world will
น้ำมิลค์ทีนะคะ ลองดีกว่าดูแบบสวยน่าชิม วันนี้ร้านขนมปังที่เราซื้อประจำเขาไม่ลดราคานะคะ เราจะไม่ซื้ออ่ะ ก็มาซื้อขนมปังแบบทั่วไปเอาค่ะ แล้วเดี๋ยววันอังคารค่อยมาซื้อนะคะ ขนมอะไรเนี่ยชีสพิซซ่า อันนี้เป็นแบบเมลอนปังข้างในมีครีมแบบเต็มๆนะคะ อันนี้ก็ครีมมันหวานค่ะ อันนี้เป็นแซนด์วิชรสนักเก็ตนะคะ
When you hold me, I rather lose my senses than be lonely.
เลโอโทรมานะคะว่ามาถึงสถานีฟุตโซแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรับเลโอก่อนนะคะ เร็วอยู่นั่นค่ะมาเรียบร้อยโตมาก โตเร็วมากเลยนะคะเนี่ย แป๊บๆงงเลยตัวเท่าบีแล้ว นี่เก่งเก่งกลับบ้านเองได้ไปเองได้แล้ว <laughs> ต่อไปก็ไปเที่ยวนาโกย่าเองได้แล้ว ไม่หลงใช่ไหมลูก ไปได้ง่ายๆเลยเนาะ โอเคเอ้าตอนหนูขึ้นรถกลับบ้านหนูรู้ได้ไงว่าคันไหน
え
รถ
買ったんだよ。
ฮะเหรออ๋อหนูรู้ใช่ไหมหนูดูเวลาเอาเหรอที่เขาเขียนว่า ฟุโซ
え
เขาเขียนว่าอะไร
もう見てるだろ。
ดูจากไหน
やっぱり
ป้ายเหรออ๋อโอเคโอเค
家言ってないか。
เนี่ยลิลลี่ไปอาบน้ำมานะคะเพราะว่าป้าป๋าบอกว่าลิลลี่เหม็นมาก ตอนนี้หอมมากแล้วแล้วนี่ป้าป๋ากำลังอาบให้ไลล่านะคะ ก็กลับมาทำงานกันต่อนะคะ เลโอก็กลับมาบ้านเรียบร้อยสงสารเลโอมากเลยค่ะเมื่อกี้บอกว่าส่งข้อความบอกว่าเนี่ยจะไปกินข้าวที่นาโกย่านะก็นั่งรถไฟไปลงนาโกย่า เสร็จแล้วเมื่อกี้กลับมาบอกว่าไม่ได้กินข้าวอะไรเลยอ้าวทำไมล่ะทุกร้านคนต่อคิวเยอะมากเป็นแบบ 10-20 คิวก็เลยไม่รอเลยกลับบ้านเลย โถน่าสงสารอดกินเลย ไลล่าอาบน้ำเสร็จแล้วหอม ขาวใส เมื่อเช้าหนูมอมหนักมากเลยนะเพราะว่าหนูไปเล่นดินเล่นทรายอะค่ะลูกฮะ เนี่ยถ้าเกิดออกไปข้างนอกหนูจะไปเล่นดินอีกไม่ได้แล้วนะอาบน้ำแล้วเข้าใจไหมคะ นี่พักกินขนมไหว้พระจันทร์นะคะพี่จ๋าพี่คนไทยใจดีคนเดิมนะส่งมาให้ค่ะ หน้าตาสวยงามค่ะแล้วก็ กลิ่นมาเลยนะคะไส้ทุเรียนนั่นเองค่ะทุเรียนของโปรด แล้วก็เดี๋ยวออกไปซื้อไก่คาราเกะนะคะ ก็กลายเป็นร้านประจำอีกร้านหนึ่งนะคะร้านไก่คาราเกะค่ะ
Baby, when you hold me, I rather lose my senses.
ได้มาเรียบร้อยนะคะ ไก่คาราเกะราดซอสหวานนะคะ18 ชิ้น 2,100 เยนนะ ก็งานกีฬาสีปีนี้นะคะก็ถือว่ามีคนแบบเยอะกว่า หลายปีที่ผ่านมาเพราะว่าติดช่วงโควิดใช่ไหมช่วงโควิดเขาก็จะแบบให้มาเฉพาะผู้ปกครองของระดับชั้นนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้คือแบบทุกคนใครจะมาดูตอนไหนอะไรยังไงก็ได้นะคะก็เลยคนเต็มสนามค่ะ คือคำว่ากีฬาสีของเด็กญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีแบบหลายๆสีเหมือนเมืองไทยนะคะมันจะแบ่งเป็นแค่2สีคือสีแดงกับสีขาวแล้วก็แบบแต่ละชั้นอย่างเช่นห้องนี้นะปีนี้เป็นทั้งห้องในทั้งห้องคือ สีแดงส่วนริคุทั้งห้องเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบ่งกันตามนี้นะคะ แต่เรียกว่าไม่ได้เน้นการแข่งขันไม่ได้เน้นชัยชนะอะไรเลยนะคะแค่เหมือนกับว่าแบบเพื่อความสามัคคีสนุกสนุกกันในโรงเรียน ก็คือการแข่งก็จะมีวิ่งแข่ง ซึ่งการวิ่งแข่งนี้คือทุกคนได้ลงวิ่งหมดเลยนะคะไม่ใช่ว่าแบบเอาส่งตัวแทนคนที่วิ่งเร็วที่สุดในห้องออกมาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะคือ สมมติทั้งห้องมีเกือบ30คนทั้ง30คนได้วิ่งกันหมดทุกคนคือจะแบ่งรอบนึงอะประมาณ4คนเราก็นั่งดูเด็กอย่างป.4 อย่างป.2 นะคะมีสมมติมี40คนเราก็นั่งวิ่งเขาวิ่งกันไป10รอบค่ะ ลีนาวิ่งรอบที่10พอดีนะ <laughs> อยู่หลังสุดก็ดูเด็กวิ่งทุกรอบเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะนับว่าแบบในแต่ละรอบเนี่ยคนที่เป็นสีแดงหรือสีขาวชนะนะก็จะนับจำนวนไปเรื่อยๆก็วิ่งทุกปอค่ะทุกระดับชั้นวิ่งหมดเลย <laughs> วิ่งแข่งกันทุกระดับชั้นและอันที่2ก็คืออย่างเช่นป.3 ป.4 เขาแข่งชักเขย่อกันค่ะ ก็แบ่งเป็นป.3 ป.4 สีแดงป.3 ป.4 แข่งกับสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นับคะแนนเหมือนเดิมว่าสีไหนชนะ ส่วนเด็กป.2 กับป.1 นะคะไม่ได้แข่งชักเขย่อแต่แข่งโยนบอลลงห่วงโยนบอลลงตะกร้าค่ะก็คือจะมีตะกร้าใหญ่ๆตรงกลางแล้วก็ให้ทุกคนวิ่งเข้าไปแล้วก็โยนบอลโยนบอลโยนบอลและระหว่างนั้นก็สลับกับการออกไปเต้นเล็กๆน้อยๆแบบรอบวงกลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนีนาเต้นน่ารักมากเลยนะคะถือว่าแบบอุ๊ยเต้นเก่งอ่ะนึกว่าจะเต้นไม่ได้กลมเขินๆอะไรอย่างงี้นะคะจริงเต้นได้ แล้วก็ของป.5 ป.6 ซึ่งไม่ได้ดูนะคะเพราะว่าปีนี้ลูกเราไม่อยู่ป.5 ป.6 เลยไม่ดู แล้วที่ชอบมากก็คือกองเชียร์ค่ะ คือเขาก็จะมีคือไม่ได้มีเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหมือนบ้านเราที่แบบเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักมาเต้นสวยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะเขาจะเป็นเชียร์แบบโอเอ็นดันค่ะเขาจะเรียกว่าโอเอ็นดันก็คือกองเชียร์แบบเรียกว่าเข้มแข็งแข็งแรง จริงจังดุดันอย่างเงี้ยค่ะ แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงมันจะแบบมีเกมหรือว่ามีการ์ตูนนะคะที่เป็นเกี่ยวกับโอเอ็นดันเนี่ยค่ะชอบมากโดยการส่วนตัวนะคะเพราะว่ารู้สึกแบบอุ๊ยทำไมแบบดูแข็งแรงดูแบบจริงจังมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นแบบเชียร์กันแบบจริงจังแข็งขันแล้วก็แบบ ตะเบงเสียงชอบคือไปดูกองเชียร์ด้วยนะคะรู้สึกสนุกกับเด็กๆเขาอะค่ะ และแบบในงานคือพี่ๆชั้นป.5 ป.6 เนี่ยแบบทำงานกันจริงจังมากเลยนะคะแบบช่วยคุณครูสุดฤทธิ์มากไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์เวลาอย่างเช่นอ่ะผัดจากการวิ่งแล้วจะเป็นการ ชักเชยอร์ก็จะเป็นพวกพี่ๆหอบวิ่งกันไปบนสนามไปเก็บของแล้วก็เอาเชือกไปวางให้น้องๆอะไรเงี้ยคือพี่ๆช่วยกันทำหมดเลยนะคะ แล้วเวลาที่ประกาศการแข่งขันแต่ละอย่างว่าใครชนะหรือว่าต่อไปจะแข่งอะไรก็จะเป็นเด็กๆประกาศกันเองหมดเลยค่ะ คือแบบดูแล้วก็รู้สึกเด็กๆเขาดูแบบมีการพัฒนาเนาะเป็นพวกพี่ๆเป็นรุ่นพี่ก็ทำให้น้องๆแบบเป็นการเป็นงานกันมากแต่ละคน แต่พูดถึงกีฬาสีสมัยเนี้ยคือแบบ กิจกรรมลดน้อยลงจากแต่ก่อนมากเลยนะคะแต่ก่อนคือแบบวันกีฬาสีคือแบบไปอยู่ที่โรงเรียนเป็นวันๆนะคะ แต่ละบ้านก็แบบต้องหอบเอาโอเบนโตะแบบเซตใหญ่มากไปนะคะบางบ้านมากันพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมาหมดอะค่ะแล้วเอาเต็นท์ไปกางนะคะเต็นท์ไปกางนั่งกันอยู่ในเต็นท์กินข้าวปิกนิกกันไป พอถึงตาลูกหลานตัวเองออกไปวิ่งออกไปแสดงปุ๊บเราถึงจะไปอยู่ขอบสนามแล้วก็ดูนะคะ แต่สมัยนี้คือแบบจบเร็วรวดรัดภายในช่วงเช้าอ่ะ สมัยก่อนนี้แบบอุ้ยทำหลายอย่างมากมีอ๋อสมัยก่อนมันมีแบบว่าผู้ปกครองต้องออกไปแข่งด้วยค่ะ <laughs> คือแบบอ้าวผู้ปกครองป.2 ป.1 เอาออกไปเราก็ต้องออกไปเล่นกับเขานะคะตอนสมัยเรโอยังเป็นชั้นประถมแบบเล็กๆอะค่ะ ออกไปโยนบอลเข้าตะกร้าเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด <laughs> อ๋อนึกออกแล้วใช่ค่ะเพราะว่าสมัยก่อนหลายสิ่งมากผู้ปกครองต้องเล่นด้วยอีกเอาลูกกับเล่นผู้ปกครองก็ต้องมาเล่นกับลูกขึ้นหลายอย่างอะค่ะเดี๋ยวนี้ไม่เด็กอย่างเดียวเลยแล้วก็แบบจบเร็วไม่ต้องไปกางเต็นท์อะไรรอเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องเอาเบนโต้ไปกินด้วยนะคะ ก็ดีคนละอย่างค่ะอันนั้นก็คือแบบต้องใช้เวลาถ้าแบบแรกคือแบบโอ้ใช้เวลาทั้งวันอันนี้ก็แป๊บๆเอากลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีเป็นคนละอย่างนะคะก็พอดีเราได้แบบมีประสบการณ์ทั้งสองแบบนะคะ ก็สนุกสนานกับงานเทศกาลกีฬาสีของญี่ปุ่นค่ะ ไลล่าพร้อมไปเดินเล่นแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ลีลี่ด้วยไป ไฟพร้อมนะคะ เพราะแถวบ้านเรามันมืดค่ะ แล้วก็มีไฟที่กระเป๋าด้วย
Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got you, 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 you. As long as I got you. I'm done with them breaks. I'm done with ache. 'Cause I'm done with fake. As long as I got you, I'm done with them breaks.